เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมจอห์นเพชรยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้แวะมารีวิวกระชับฉับไวกับรถเข้าใหม่ของเรานะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถเข้าใหม่ไม่น้อยราคาน่ารักนะครับผมรถก็เล็กน่ารักด้วยนะครับขับง่ายจอดง่ายรถเล็กๆอย่างนี้นะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับ Nissan March นะครับรุ่น 1.2e นะครับหรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของตัว Nissan March นั่นเองนะครับเป็นเกรดเริ่มต้นเลยนะครับผมรุ่นนี้เป็นโฉมปี 2019 นะครับผมเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ 6,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับลูกค้าได้ยินไม่ผิดนะครับ 6,000 กว่าโลเท่านั้นเองคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเลขไมล์เนี่ยไม่ถึงหมื่นโลนะครับแล้วก็ตัวออปชันเนี่ยคันนี้ก็อย่างที่ว่านะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยออปชันก็ไม่ได้ให้อะไรมันเยอะมากนะครับก็แค่พอใช้งานทั่วไปนะครับทีนี้นะครับกรเพชรยนต์จะพามันเดินดูรอบคันนะครับว่าคันนี้ออปชันอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับก็เริ่มจากภายนอกกันก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวเกรดเริ่มต้นเนี่ยไฟหน้าก็ยังเป็น multi-reflector อยู่นะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับภายในก็เป็นโครเมียมนะครับผมด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกรุ่นนี้ยังไม่มีมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นแค่ตัวเบ้าเป็นเบ้าโคมไม่เฉยนะครับตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟลชสะท้อนนะเป็นตัวสะท้อนแสงเฉยไม่ใช่ไฟอะไรนะครับตัวกระจังหน้าของเขาก็เป็นโครเมียมปกตินะครับที่เป็นตัวรังผึ้งสีดำตัดด้วยโครเมียมแล้วก็โลโก้ของตัวนิสสันนั่นเองนะครับด้านล่างก็เป็นดำปกตินะครับผมนี่ทะเบียนสวยนะ1ขอไข่พอพานนะครับ411นะครับผมนี่ด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับทีนี้มาตัวล้อแม็กนะครับรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่มีล้อแม็กนะครับตัวนี้จะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับผมซึ่งล้อกระทะรถเล็กก็อยู่ประมาณขอบ14อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นล้อแม็กโทษทีครับเป็นล้อกระทะขอบ14นะหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับผม ต่อกันเลยนะครับไล่มาตัวนี้กระจกไม่มีไฟเลี้ยวนะครับผมจะมีอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ไล่มาเลยนะครับนี่ก่อนที่เข้าไปข้างในดูข้างหลังกันก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าข้างหลังนี่ก็เรียบๆไม่มีอะไรมากนะครับก็ดูสวยงามมินิมอลเนี่ยดูมินิมอลดีนะฮะคันนี้ครับสาวๆขับนี่ก็คงดูน่ารักไม่เบานะครับผมขับไปเรียนไปทำงานก็ได้นะครับคันนี้รถเล็กขับง่ายจอดง่ายนะครับ Eco Car เครื่อง1,200ราคาประหยัดแล้วก็น้ำมันก็ประหยัดด้วยนะครับนี่ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้กว้างขวางอะไรมากมายแต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะครับผมด้านล่างก็น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะครับนี่นะฮะยางอะไหล่อะไรอยู่ครบหมดนะครับผมโครงสร้างเดิมๆรอยอาร์คต่างๆเห็นไหมฮะ คันนี้รถสวยเดิมแบบสวยยิ่งกว่าสวยครับนางฟ้าเลยรถปี 19 นะครับผมเลขไมล์ 6,000 กว่าโลนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวเบาะรุ่นนี้เบาะพับแยก 60 40 ด้วยไหมเนี่ยพับไปให้ดูละข้างหนึ่งนะครับผมฝั่งขวาก็พับได้นะอันนี้ให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะครับพับแยก 60 40 นะครับผมมาต่อที่ภายในดีกว่า นะครับด้านหน้าเป็นยังไงบ้างมาดูกัน นี่ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าออปชันเนี่ยไม่ได้เยอะมากมายนะครับตัวพวงมาลัยก็เป็นธรรมดาอยู่นะครับยังไม่มี multifunction มาให้ ไม่มีหน้าจอนะครับผมเป็นวิทยุปกตินะครับแอร์ก็เป็นแอร์หมุนธรรมดานะครับเกียร์ตัวนี้เกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ย รุ่นนี้ จะไม่มีที่พักแขนมาให้นะครับผมจะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยผมมองว่าสวยนะเบาะจะเป็นโทนดำนะครับดำตัดด้วยเป็นตารางสีขาวนะครับผมสวยงามดีแผงคอนโซลก็เป็นดำด้านปกตินะครับผมนี่คิ้วด้านนอกประตูก็ประมาณนี้เลยไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับผมก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าวันนี้เป็นเกรดเริ่มต้นนะครับราคาประหยัดนะครับแล้วก็ เป็นรถ Eco Car ขนาดเล็กนะครับ ราคาประหยัดแล้วก็ออปชันเนี่ยก็ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้ให้อะไรมาเยอะมากมายนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ นี่ใช่ไหมครับ ก็นั่งก็ถือว่านั่งสบายนะหลังคาเขาสูงอยู่เห็นไหมครับ หลังคาก็สูง คนตัวสูงก็นั่งผมว่าไม่ติดนะเนี่ย แต่ว่านั่งเต็มที่น่าจะ3คน ถ้า4คนมีน่าจะอึดอัดนะครับ เต็มที่หลังเนี่ยนั่งแค่3คนก็พอละนะครับผมเพราะว่าก็แน่นแล้วถ้า3คนนะครับ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์1,200นะครับผมก็จะได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ Eco Car ขับในเมืองเนี่ยโอ้โหสบายเลยนะครับรองรับ E20 ได้ด้วยนะครับตัวนี้ ดูราคากันเลยดีกว่านะครับผมนี่รุ่นนี้จะเป็น Nissan March 1.2e นะครับผมราคาตั้งขาย 329,000 บาทนะครับรุ่นนี้เป็นโฉมปี 19 นะครับเนี่ยเลขไมล์ 6,809 กิโลนะครับคันนี้รถสวยเดิมๆเลยนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่เลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับใครกำลังมองหานะครับรถเอาไว้ใช้งานเนี่ย จะมองเป็นรถคันแรกก็ได้นะใครแบบว่ากำลังหารถคันแรกรถเล็กอยู่ไว้ใช้งานแบบว่าประหยัดน้ำมันราคาประหยัดเป็น Eco Car นะคันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับผม ก็จะมีคันนึงอ่ะเนี่ยขวามือก็ เนี่ยพาดูด้วยดีกว่าเผื่อลูกค้าสนใจ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นโฉมปี 2011 นะครับเนี่ยลูกค้าเห็นชัดไหมจะเป็นโฉมปี 2011 แต่ว่าคันนี้เป็นตัว E เหมือนกัน แต่ว่า ราคาเนี่ยตัวนี้มันถูกกว่าเยอะนะหากใครกำลังอยากได้ราคาไม่ถึง 200,000 เนี่ยคันนี้มันอยู่ที่190,000เนี่ย195,000 บาท นะครับ195,000 บาทนะครับโฉมปี 11 เลขไมล์ 160,000นะครับ จอดคู่กันเลย อันนี้สีขาวนะครับ เกรดเดียวกัน ออปชั่นเดียวกันเลยนะครับ แค่คนละปีนะครับรถต่างกัน 10 ปีเท่านั้นเองครับผม <laughs> แต่ว่าตัวนี้ได้ราคาเพียงแค่ 195,000 บาท แต่ว่าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรถปีใหม่หน่อยนะครับกระจังหน้าก็จะไม่เหมือนกันไหมมันก็คนละโฉมกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะรถใหม่หน่อยราคาก็อยู่ที่ 329,000 บาทนะครับผมก็เป็น Nissan March ทั้ง2คันนะครับ แต่ว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมากจริงๆ อยากให้ลูกค้าแบบว่าถ้าซื้อไปขับไปเรียนไปทำงาน หรือว่าแบบเน้นอยากได้รถประหยัดไว้ใช้ในเมืองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้เลยครับ ยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โห ประหยัดเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่ารถไม่ติดมาในกรุงเทพนะครับผมใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อกรเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์โทร 0802522670 นะครับกรเพชรยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์ให้กรเพชรยนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเอาไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของกรเพชรยนต์นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับผมแล้วโอกาสหน้าผมจะมารีวิวรุ่นไหนอีกนะครับคอยกดไลค์กดแชร์ Subscribe เอาไว้เลยนะครับแล้วกรเพชรยนต์จะกลับมาในรถรุ่นต่อไปครับผม